อัปเดตหน้าร้านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม และสั่นกระดิ่งไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เออ เวลาเราเข้าไปถ่ายรูปกันอย่างนี้มา แนวข้างกว่าอย่าง ข้างนะเราจะใช้สแลนกันเนี่ย แต่ที่นี่เป็นไม้เขาไม้เนี่ยนะ แต่ว่ามองเขาไม่มีคนถ่ายรูปนะเขามาถ่ายไม่ได้มันจะแบบนะ
สวัสดีค่ะ แม่เจนเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู เรามี plan ว่าเราจะขายโกโก้อยู่ตรงหน้าร้าน ตรงที่งานปั้นนะคะ แล้วก็น้องแพรวาน่าจะขายเคฟค่ะ ตรงหน้าแกลเลอรี่อาจารย์ไพโรจน์เดี๋ยวแม่จะพาไปดูนะคะ ตรงนี้ ข้างในก็จะเป็นงานวาดอยู่แล้วค่ะ เป็นงานวาด นี่เห็นไหมคะ ข้างในมีงานวาดอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้ทุกคนมาหาเราที่เชียงราย เพราะที่เชียงรายมีที่เที่ยวเยอะค่ะ มีลูกค้าหลายท่านก็แวะเวียนมาหาเราบ้าง เพราะว่าที่นี่ไม่มี ที่อำเภอเทิงค่ะ ที่นี่ที่แม่อยู่เป็นหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านทุ่งโฮงนะคะ อยู่ที่อำเภอเทิง ใกล้ๆกันก็อีกสายหนึ่งก็จะเป็นภูชีฟ้า แต่ว่าถ้าเราไปทางนี้นะคะ เห็นภูเขาไหมคะ ก็จะทะลุไปที่ เวียงแก่นได้ แล้วก็เชียงของ เชียงของก็ไปหาเชียงแสน เชียงแสนแม่สาย แล้วก็ เข้าตัวเมืองได้ แต่ว่าถ้าเราไปทางนี้นะคะ ไปอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็ไปอำเภอเทิง จากอำเภอเทิงมาหาแม่ก็ประมาณ 3-4 กิโลค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆก่อน แม่น่าจะทำเป็นร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นร้านโกโก้ นี่มีชายหนุ่ม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านของคุณพ่อนะคะ ที่เราจะต่อลงปั้น ไปข้างหลังนู้นไม่รู้เห็นไหมตรงนู้นค่ะ ตรงนั้นก็เป็นที่เก็บรถแล้วก็มีงานปั้นส่วนหนึ่งอยู่ตรงนู้น ใครแวะมาเชียงรายก็แวะมาหากันได้ ตรงนี้จะเป็น4เลนแล้วนะคะ เอมี่จะขายอะไรครับ เอมี่จะขายอะไรครับลูก
วันนี้จะขายโดนัทครับ
โดนัทเนี่ยแม่เจนมีแปลนนะคะ อัดคลิปไว้ก่อนจะทำตรงนี้ เพราะว่าเรามีต้นไม้เยอะแม่เจนกับ คุณไพโรจน์ชอบต้นไม้ ตรงนี้จะมาถ่ายรูปได้ เห็นไหมคะป้าย จะเป็นงานวาดรูป นี่สวยๆเลย จะทำมุมให้ทุกคนมาวาดรูปนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เจนด้วยนะคะ แม่เจนรักษาซึมเศร้ามา ตั้งแต่เดือนมิถุนา ก็อยากจะหา อะไรทำอยู่ที่บ้าน ที่จริงในเพจเอง แม่เจนก็เป็นคนทำทั้งหมดใน YouTube เอง แต่ว่า ก็ยังอยาก จะหาอะไรใหม่ๆทำ ก็เลยจะทำเป็นร้านโกโก้นะคะ ร้านกาแฟสด แล้วก็พี่แพรวาจะเปิดร้านเคฟ อยากให้ลูกค้า ที่ติดตามเรามาหาเราที่เชียงรายค่ะ ถ้าท่านไหนแวะมาที่อำเภอเทิงไปเที่ยวภูเชียฟ้าแล้วก็ลงมา ดูงานวาดของอาจารย์ไพโรจน์แล้วก็มีงานปั้นปูน แวะมาเฉยๆก็ได้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ มากับอาจารย์ไพโรจน์มาซื้อ สังกะสีค่ะ เพื่อไปทำโรงปั้นต่อนะคะ ตอนนี้เชียงรายหนาวแล้ว ถ้าตอนเช้าๆจะมี หมอกนะคะ นี่เดี๋ยวดูอาจารย์กำลัง เนี่ย ตรงนี้ กำลังดูสังกะสีอยู่ค่ะ นี่ก็พาไปดูนาข้าว ข้าวก็ พร้อมเกี่ยวแล้วนะคะ เชียงรายหนาวแล้ว เชียงรายหนาว อาจารย์กำลังคัดสังกะสี มาทำโรงปั้นเพิ่มค่ะ ดูบรรยากาศ คนนี้เป็นคุณลุง ที่ ไปส่งปราสาทศาลาให้คุณย่าคำนะคะ ตอนที่คุณย่าคำเสียชีวิต บรรยากาศสวยงามมากนี่คือทางไป ติดกับวัด เราต้องการทั้งหมด3แผ่นละ50องศาเป็นมือสองนะคะ ไปทำต่อที่หลังบ้าน มาดูตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ น้องเฟรมแอบมาดูแม่ทำความสะอาด น้องเฟรมจะขายอะไรคะ
น้องผมนะคะ จะขายโดนัทนะคะ
จะขายโดนัท คุณพ่อคะ
การนะ
ถ้าใครแวะมาเชียงรายก็แวะมาหาเราที่ <laughs> ร้านไม้ม้วนนะคะ อยู่อำเภอเทิง <laughs> โอเคค่ะมีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
โอเค
เป็นกำลังใจให้แม่เจนด้วยนะคะ แม่เจนรักษาโรคซึมเศร้ามาตั้งแต่เดือนมิถุนา รู้สึกว่าเดือนนี้วันนี้แม่เจนยังไม่ได้ทานยาเลย ก็อยากทำงาน แล้วก็ให้มัน ไม่อยากคิดมากด้วยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้แม่เจนกัน ว้าว Black Flower กึ๊กกึ๊ก แบบนี้น่ารักเลยจ้ะ เอาแล้ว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  ไหน ตัวนี้แก่แล้วนะคะ หลายปีแล้ว ตัวนี้เพิ่งมาปีที่แล้ว ดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ นี่ อัปเดตหน้าร้านนะคะ จะมีโอ้โห มีต้นไม้แล้วก็มีที่นั่ง ตัวนี้ก็ทะลุไป ข้างหลังเราจะทำบาร์อยู่ตรงนี้ค่ะ บาร์โกโก้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู โรงปั้นที่วันนั้นที่เราซื้อสังกะสีไว้นะคะ อาจารย์ ทำที่เก็บ ของค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ งานส่วนหนึ่งก็ ย้ายมาอยู่ที่นี่ <laughs> กับฝั่งนู้นค่ะ ในส่วนของข้างบ้าน มีเด็กเฝ้าบ้านมีตัวเนาะ ฟาโลค่ะ หลังบ้านก็มีสวน แม่ชอบดอกอัญชันก็เลยปลูกไว้ค่ะ มีปาล์มแล้วก็มี จันผา ตรงนี้มีชวนชม ไม่ได้ชวนชมเลย ช่วงนี้ ชวนชมเขาจะ ออกลูกนะคะเฮ้ยอันนี้ออกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันตกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่จินจะเอา น้ำมารดให้น้องหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยสดชื่นเลย แต่ก็จะมีดอกนะคะ มีดอกค่ะ ที่เป็นส่วน หลังบ้านนะคะ นี่เราจะมาทำปั้นอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นโรงหล่อมากกว่าค่ะ สังกะสีที่เราซื้อวันนั้นจำได้ไหมคะที่เราไปซื้อ ตรงนั้นก็จะเป็นไก่ที่ คุณไพโรจน์สะสมไว้นะคะอันนี้มาใหม่ค่ะไม่รู้ว่า เป็นไก่อะไร เหลืองหางขาว มีเป็ดด้วยค่ะ แล้วก็มีน้องไก่ ไก่แจ้ นี่มีลูกค่ะ เดี๋ยวยังไงให้อาจารย์มาอัปเดต เพจชื่อว่าเพจโจรพอไก่นะคะของอาจารย์ไพโรจน์เป็นไก่แจ้ค่ะ นี่โรงปั้นที่เราต่อ นี่ค่ะ แบบของเรา เดี๋ยววันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่เจนจะพาไปดู เกรดเฉลี่ยนะคะ ไปรับเกรดเฉลี่ยของน้องเฟมี่แล้วก็พี่แพรวานะคะ ที่โรงเรียนแล้วก็จะจ่ายค่าเทอมค่ะ กลับมาจากงานศพคุณย่าค่ะ เมื่อมาถึงที่บ้านเมื่อเช้ายังไม่ได้อัปเดตงานลงในเพจเลย แล้วก็มี ใน YouTube เองก็ยังไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆเลย ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้เดี๋ยว แม่เจนจะ พาไป เอาใบเกรด ผลการเรียนของน้องเฟมินน้องแพรวาแล้วก็จ่ายค่าเทอมค่ะ ไปงานศพคุณย่าเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆจะได้ เกรดกันเท่าไหร่ ทำดีก็มีอัดฉีดนะคะเด็กๆ แม่มาอะไรอ่ะ ใครนี่ เฟมี่กับคุณแม่เอง ว้าวทำดีกัน ว้าว เป็นชิมันเป็นยังไง ดูนะคะ ทำกระดิ่งหายน้องจีโน่เอง ตกใจหน้าตัวเองเพราะว่าแม่กินกาแฟ ปกติ ทำงานบ้านแล้วก็มีเหงื่อออก จีโน่ครับมาหาแม่แล้วนี่กระดิ่งของใครนี่ น้องทำหายนะคะ แม่ไปเจอ นี่นะจีโน่ อุ้ยนอน นี่นะคะนอนรอเนี่ยของใคร มันเปียกน้ำนะคะ มันเปียกน้ำของหนูอะลูก จีโน่ไงลูก ของจีโน่ไง ดมก่อนนะ เพราะมันเปียกน้ำ ใช่ไหมคะ อ๋อใช่โอ้หลับหลับน้องนอนนะคะ แต่ว่าคืนนี้แม่กวาดแล้วนะแต่ว่าก่อนนอนต้องไปเอาผ้า ทิชชู่เปียก เช็ดตัวน้องอีกครั้งหนึ่ง <laughs> น้องทำหายใช่ไหมคะเนี่ย นี่ห้องน้องเนี่ย บ๊ายบายค่ะ มีหน้าบ้าน ใครอยากเอาไปกินคนเดียวดึกแล้วกิน
ขนมกับปอลูกลืมแล้ว ขนมน่ะที่เขาซื้อมาวันนั้นน่ะป้ากินนั่นปอ
มาขอมา
ไม่เอามันไม่ใช่เวลากินแล้วมันกี่โมง
เปิ้นเวลาเปิ้นกินกันพอเปิ้นรู้ไงก็บ่ฮู้
ไม่ใช่เวลากินแล้ว หมดเวลาเนี่ย
ไม่ถ่ายภาพหรือไม่ถ่ายรูป ถ่ายแต่
ขนมปังขนมปังไปเนาะ
นั่งกินขนมปังประมาณ10ห่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ